ต้องแยกออกให้ชัดเจนเลย เพราะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับทางรองสีแกไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวถ้า ไอ้ตัวนั้นมารวมปุ๊บไอ้คนที่ได้ที่มารวมมันก็จะได้ไปด้วย ใช่ไหมอัตราการจ่ายตามสัดส่วน ไม่ต้องนะใส่รายชื่อเข้าไปเลย มันจะใส่รายชื่ออย่างเงี้ยพี่อย่างของพี่ปัจจุบันมี5ใช่ไหม มีย้ายมาเกิน10 วันมาอยู่อาจจะมีคนจะต่อเป็น6อะไรเงี้ยแต่ว่า ในช่องการจ่ายตรงเนี้ย เนี่ยมันจะมี1 ถึง 6ใช่ไหมพี่อาจจะมา mark ไอ้ตรงนี้เป็นของ ในกอก็ได้ในกอก็คือให้จ่ายแค่2งวดใช่ไหมฮะที่มาใหม่ จ่ายแค่2งวดแค่นั้นเอง อาจจะติ๊กคำว่า เพิ่งย้ายมาหรืออะไรก็ได้ให้มันชัดเจน ว่าให้เริ่มจ่ายในกอคนเนี้ยที่ย้ายมางวดไหนแค่นั้นเอง
ทุกสาขาเลย
ใช่ไหมมันก็จะไปสัมพันธ์กับสาขาเดิมของเขาสาขาเดิมในกออาจจะ เอามาแค่4ได้รับแค่4ถูกไหมฮะมาอยู่สาขาใหม่ก็ อีก2ก็คือมันจะต้องสัมพันธ์กันนะ ลองเช็คกลับไปที่เดิมเลยนะครับไม่ใช่ว่าทำเรื่องนะแล้วเดี๋ยวให้กลับทำใหม่นะ ลองเช็คไปดูนะครับอาจจะมีต๊อกเนี่ยอยู่
1 ถึง 6อยู่ NAKORN-PATHOM
หนึ่งสมมติว่าอยู่1
อยู่งวด
ถึง 5ถูกไหมฮะอยู่อ้อมน้อย อาจจะกินแค่งวดเดียวเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันนะ
แล้วอย่างหญิงเข้าไปนักเรียนจะงวด 1งวด 2ก็อยู่ NAKORN-PATHOM งวด 3ไปอ้อมน้อย
กินเริ่มข้อ3ไปเลยครับ